โอเค ส่วนสาราทางที่9นี้เป็นรถธรรมดาในที่ 367 สถานีกรุงเทพหัวลำโพงไปทางชุมทางฉะเชิงเทราครับ วันนี้ผมจะตอบทุกคนว่าไอ้ที่ผมเอารูปไปลงไอ้ YouTube อะ ผมถ่ายหรือเปล่าใช่ครับ ถ่าย นะแล้วนอน JR อะผมถ่ายหมดเลยนะแต่ว่า คือแบบที่ศาลาทางที่ 11อะไรอะศาลาทางที่12เนี่ย ผมถ่ายได้นะ นะจะตอบรับทุกคนเนาะ ถ้าเหมือนตู้โดยสารเนี่ยผมถ่ายอยู่แล้ว
โปรดทราบขบวนที่เวลา367กรุงเทพฉะเชิงเทราจากที่ในชานชาลาที่
โอเครถออกครับมา
9 ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ก็ตอบเนาะ เดี๋ยวรอให้รถออกก่อนนะครับ โอเครถออกครับ รถออกงานมาออกแล้วนะครับ367นะครับ อันต้อมหมายเลข4409ครับอันต้อม